เราเป็นคนที่ชอบให้เพื่อเติมเต็มตัวเองกันหรือเปล่า ลองมาฟังกันดูค่ะ ข้อที่หนึ่ง เวลาให้แล้วมักรู้สึกเจ็บ ยกตัวอย่างเช่น ฉันอุตส่าห์ช่วยเขา ทำไมเขาไม่ซาบซึ้ง ทำไมเขาไม่เห็นค่า ไม่ชื่นชม หรือไม่ให้ความสำคัญ นี่คือสัญญาณของการให้เพื่อพิสูจน์คุณค่าของตัวเอง หรือ validation seeking ในทางกลับกัน การให้จากหัวใจที่เต็ม คือการปลดปล่อยพลังดี และมีความสุขจากเหตุที่ให้ ไม่ใช่ผลลัพธ์ที่ผู้รับต้องรู้สึกดี ในทางพุทธเรียกว่ายึดมั่นในอัตตาแห่งความดี คือการทำดีเพื่อตอกย้ำภาพของตัวเราเองที่ต้องเป็นคนดี เมื่อใดที่เราสามารถละวางได้ ความดีจะไหลออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่ต้องมีเราเป็นศูนย์กลางของการให้ ข้อที่สอง รู้สึกเหนื่อยจากการช่วยคนอื่น แต่หยุดไม่ได้ เรามักพูดว่าไม่เป็นไร ฉันไหว แต่ข้างในจริงๆรู้สึกอ่อนแรง นี่คือรูปแบบของ codependency pattern หรือภาวะจิตใต้สำนึกที่เชื่อว่าฉันจะถูกทิ้ง ฉันจะถูกไม่ได้รับการยอมรับ ถ้าฉันไม่เป็นประโยชน์ ดังนั้นเราจึงต้องใช้การให้เพื่อรักษาความสัมพันธ์ โดยการแลกกับการละเลยหัวใจของตัวเอง ในพุทธธรรม นี่คือการยึดมั่นในบทบาท ทำดีด้วยความยึด ไม่ต่างจากการสร้างภพแห่งความเหน็ดเหนื่อย พระพุทธเจ้าสอนว่า เมตตาต้องมีปัญญาควบคุม เพราะเมตตาที่ไม่มีปัญญาจะกลายเป็นความหลง สงสาร จนเผาใจตัวเอง และข้อที่สาม ไม่กล้าปฏิเสธ เพราะกลัวคนขอผิดหวัง เช่น เมื่อมีใครขอให้เราช่วย เรารีบตอบได้สิ ทั้งที่จริงๆก็รู้ว่าเรามีธุระยุ่งมากมาย นี่คือการให้จากความกลัว ไม่ใช่ความกรุณา ความกลัวทำให้เราสูญเสียอิสรภาพทางใจ แต่ความกรุณาที่แท้ต้องมาพร้อมกับสติและปัญญา ในทางพุทธเรียกว่าอุเบกขา ความวางใจอย่างมีเมตตา คือการรู้ว่าเราสามารถรักผู้อื่นได้ โดยไม่ต้องแบกทุกอย่าง เพราะบางครั้งการไม่ช่วยก็เป็นการช่วยในทางธรรม ให้เขาได้เรียนรู้และเติบโตจากผลแห่งการกระทำของตัวเอง สรุปนะคะ การให้จากใจที่ขาดพร่อง ความสุขไม่ได้เกิดจากการให้ แต่ในการให้นั้นจะมีความคาดหวังในสิ่งที่เราต้องการได้รับการตอบแทนซ่อนอยู่ ดังนั้นความสุขจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อเขาให้เราตามที่เราคาดหวังเพื่อเติมเต็มเรา แต่การให้จากใจที่เต็มจะทำให้เรามีความสุขณจุดที่ให้ โดยไม่ได้คาดหวังอะไรกลับคืน เราสามารถใช้ทุกการให้เป็นกระจก